สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ มาดูสมเด็จวัดระฆังกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 214 ปีเกิดนะครับผม สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ 17 เมษายน 2545 นะครับ นี่ก็เป็นตราสัญลักษณ์วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เป็นพระรุ่นออกมาก็ถือว่าใหม่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูเนื้อหาในองค์พระกันนะครับ รุ่น 214 ปีเกิดนะครับผม แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ มองเห็นเนื้อหามวลสารก็ชัดนะครับผม รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ดูประกอบกับพระสมเด็จรุ่นเก่าๆก็น่าจะได้นะครับผม ดูแบบดูพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ สังเกตยังไงใช่ไหมฮะ เกศทะลุซุ้มก็คือตรงเศียรตรงนี้ครับ ที่เป็นเกศทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ ส่วนฐานตรงชั้นที่ 3 นะครับ ก็จะมีขีดอยู่ใต้ฐานขีดตรงนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ต้องเอียงนิดนึงจะเห็นนะครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนด้านล่างองค์พระนะครับ ตรงขอบซุ้มด้านล่างเลยนะครับ จะมีเม็ดกลมอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นเม็ดกลมๆนะครับ อยู่ตรงกลางๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เนื้อหามวลสารนี่เด่นชัดเลยนะครับผม มวลสารเยอะ ตรงจุดดำๆนี่ก็ใช่นะครับครับจะมีเม็ดดำๆเป็นก้อนๆอยู่เลยนะครับ รายละเอียดเนื้อหาดูแล้วคมชัดนะครับ ดูเป็นการประกอบ บล็อกพิมพ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี่จะ เยอะเลยนะครับมวลสารเห็นเด่นชัดเลยนะครับ มีจุดแดงๆจุดดำๆนะครับ นี่แหละครับ สวยงามมากนะครับผม มวลสารจัดจริงๆครับองค์นี้ ถึงจะเป็นพระ ใหม่นะครับออกมาใหม่แต่ก็ดูผิวและแกร่งนะครับ เหนียวหนึบนะครับ มวลสารองค์พระนี้แน่นปึกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขอบทางด้านข้างกันนะครับ แต่จริงๆมี ปั๊ม ตราทางวัดมานะครับตรงนี้ ก็ จางๆไปแล้วนะครับ เห็นลางๆครับ เป็นสีฟ้า เดี๋ยวดูด้านข้างกันครับ องค์พระจะเรียบตรงนะครับ เส้นสายซุ้มนะครับ ครอบแก้วนะครับ จะเป็นสันชัดเลยนะครับ ดูด้านล่างกันนะครับ ตรงนี้ก็จะ เห็น เนื้อชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจนเลยนะครับ ถือว่าสวยงามครับ สมเด็จ พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ โอ้โห มวลสารนะครับ แน่นปึก ก็ มาให้ชมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่น 214 ปีเกิดนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับผม วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ 17 เมษายน 2545 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับแอ๊ดพระเครื่องนะครับ ก็มาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม